เคยเจอบนรถไฟฟ้าสวย <laughs> นิ่ง ดูไม่ดุ
ในฐานะที่เราพร้อมเราก็อยากที่จะเลี้ยงดูเขา
ไม่ว่าเราได้หรือคนอื่นได้ดีใจกับน้องที่แบบเขาจะได้เจอครอบครัวที่รักเขาจริงๆ
ชอบสุนัขอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็เหมือนได้ทำบุญด้วยครับ ตรงนี้มันเป็นสุนัขทหารด้วยมันถูกฝึกถูกอะไรมาประมาณหนึ่งแล้วครับ แล้วก็น่าจะ control มันได้ง่าย
คิดว่าในเรื่องของการ breed ของสุนัขเนี่ยก็น่าจะเป็นไปอย่างถูกต้องเนาะเพราะว่าปัจจุบันเราก็ต้องมองว่าฟาร์มเนี่ย มันมีการทารุณกรรมในเรื่องของการผสมกันเองอยู่ตลอดเวลาทำให้พันธุ์สุนัขเนี่ยมันมีปัญหา แล้วมันก็ตกไปกับ ปัญหาของสุนัขด้วยฟาร์มสุนัขหลาย ๆ แห่งก็คงจะดีนะครับ แต่ว่ามันก็มีมาบ้าง แต่ก็มันเป็นจิตสำนึกที่เราควรจะปลูกฝัง ถ้าเรารักสัตว์เราก็ต้องดูแลมันตั้งแต่ต้น
ก็ไม่ไว้ใจเขาเลือกพันธุ์มา คือบางคนซื้อไปก็สะโพกเสื่อมแต่ที่นี่มากกว่า ที่นี่เขาคัดมาระดับหนึ่งแล้ว
ไม่เคยคิดว่าจะไปซื้อกับฟาร์มอะค่ะณตอนนี้นะคะเลยคิดว่าอยากจะช่วยมากกว่าน้องหมาทุกตัวตรงเนี้ยค่ะก็ควรได้รับแบบครอบครัวที่ดีและทุกคนที่มานี่ก็เหมือนเต็มใจที่จะแบบมาแล้วมาเลี้ยงดูน้องต่อและคิดว่ามันเป็นเรื่องดีต่อสังคมและต่อทุกคนอะค่ะแล้วก็น้องด้วยอะค่ะเพราะทุกคนที่มาตรงนี้ก็คือเต็มใจที่จะรับน้องทั้งๆที่น้องอาจจะ1 ถึง 2 ปีแล้วอะแล้วก็อยากจะมาช่วยทางตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ตั้งแต่เขาเล็กๆ จนเขาขวบ2ขวบ3ขวบเขาอยู่ในนี้ตลอด อยากเปิดโอกาสให้ทางน้องๆด้วย เขาควรอยู่กับครอบครัวที่รักเขาจริงๆ หลังจากที่เขาเหนื่อยก็เลยลองมาประมูลดูค่ะ
สำหรับเงินที่ได้จากการประมูลทุกบาททุกสตางค์ต้องกลับมาที่ตัวสุนัขทหารทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องช่วยฝึกการซื้อพ่อแม่พันธุ์หรือการซื้ออาหารพิเศษยาพิเศษอะไรต่างๆ ที่มีความสำคัญจำเป็นที่ต้องใช้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับสุนัขที่เขาไม่เหมาะที่จะเป็นทหาร ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เหมาะกับการไปมีครอบครัวที่อบอุ่น